สิอดเขาโมโหบ่ได้เด้
อย่าอดความโมโหนะคะ ตอนนี้กำลังครอบแก้วกัน
บ่แม่นเพิ่นมาเหยียบตีนฉันฉันก็ตกใจเบิดเลย
อ๋อคุณหมอเดินงุ่นง่านแล้วนะคะ <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังมาดูดพิษครอบแก้วกันนะคะ ใครที่มีพิษเยอะๆในร่างกายนะคะ เราก็จะมาครอบแก้วกันแบบนี้นะคะ แล้วพอทำเสร็จแล้วก็จะโล่งสบายตัวมากเลยนะคะ ไม่เชื่อมาลองทำดูนะคะ ไม่เจ็บนะคะ เหมือนมดกัดนิดเดียว <laughs> แต่ไม่ให้ดูสีหน้าคนค่ะ ให้ดูข้างหลังก็พอ แต่คนพูดนี้ทำแล้วนะคะ นี่มีแผลไว้ที่หน้าผาก ย้อนไปดูในคลิปเก่าได้ <laughs> ตอนนี้ยายออมมาครอบแก้วกับยายอ้วนนะคะ ใครที่รู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวเนาะมาทำดูนะคะ นี่อยู่เรามีหมอที่ชำนาญการนะคะ ท่านไปเรียนมาจากศาสตร์จีนเลยนะคะ ท่านไปเรียนมาโดยตรงนะคะ ท่านท่านเรียนมาหลายปีแล้วนะคะ ท่านรักษาได้ทุกโรคนะคะ ไม่เชื่อก็ลองถูกถามดูได้นะคะ เราก็เสาะแสวงหาจนเจอหมอหาตัวยากมากเลยกว่าจะได้คิวในวันนี้นะคะ พอดีกลับมาก็เลยทำเลยค่ะ มาทำกันเยอะๆนะคะ